ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เนื่องในวาระหลวงปู่แผ้ว ปวโรมีอายุถึง เก้าสิบเก้า ปี ในปีนี้จึงมีการปลุกเสกเหรียญที่ระลึกอายุ เก้าสิบเก้า ปี ได้แก่ครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษา ครั้งที่สอง วันที่ สอง สิงหาคม ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ซึ่งจะตรงกับวันเกิดท่านเจ้าอาวาส ท่านอธิการสมศักดิ์อินโท ครั้งที่สี่ วันที่ สอง กันยายน และครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งที่ห้า จะตรงกับวันพฤหัสที่ เก้า กันยายน หรือวันที่ เก้า เดือน เก้า นั่นเองค่ะ เหรียญที่ระลึกอายุ เก้าสิบเก้า ปี ในชุดทองคำนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า เหรียญค่ะ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญทรงโล่หรือว่าอาร์มนะคะ ค่ะ ใน ห้า เหรียญนี้นะคะ ก็จะมีเหรียญทองคำ เหรียญเงิน เหรียญนวโลหะ เหรียญฝาบาท แล้วก็เหรียญทองแดงค่ะ ในส่วนของชุดกรรมการนะคะ จะมีทั้งหมด หก เหรียญค่ะ และแต่ละเหรียญนะคะ จะต่อโค้ดคำว่ากรรมการ และมีเลข lot number ให้ทุกเหรียญค่ะ ได้แก่เหรียญเงินนะคะ จะเป็นเหรียญเงินลงยาลายสีธงชาติค่ะ เงาเป็นผิวกระจกสวยค่ะ เหรียญสามกษัตริย์นะคะ องค์หลวงปู่จะเป็นทองคำ สังคติจะเป็นทองชมพู พื้นเหรียญนะคะ จะเป็นเนื้อเงินค่ะ เหรียญนวลงยาสีเหลืองค่ะ เหรียญฝาบาทลงยาสีแดง เหรียญชนวนมวลสารพิเศษ เหรียญทองแดงรมดำมันปู ในชุดทั่วไปนะคะ จะมีทั้งหมดสี่เนื้อค่ะ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้อฝาบาท เนื้อทองแดง ขอเชิญร่วมทำบุญงานทอดกฐินประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดรางหมันค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวสารได้ที่ Facebook และ YouTube วัดรางหมันหลวงปู่แผ้ว ปวโรได้เลยค่ะ